สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจะอู้กำเมืองเนาะ อู้เหนือ วันนี้นะครับ เมื่อคืนตี 3 ฝนตกนะครับ พายุเข้าอย่างแรงเลย ที่มาดูในนานะครับ นาแห่งนี้ก็อยู่หลายปี๋แล้ว ผมก็อยู่นี่หลายปี๋เนาะ ก็ยังใจ๊ชีวิตแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ถึงจะมาอยู่ตี้เมืองชลบุรีนะครับ หลายปี๋มาละ ก็ยังใจ๊ชีวิตแบบลูกทุ่งบ้านๆ นะครับ ผมมาใส่แหน่งครับ ในนานะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะลึก แต่เจ๊าฝนตกนะครับ ฟ้าก็ฮ้องเลยบ่กล้านะครับ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอลงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะเข้ามาดู แต่ใส่ไว้แล้วนะครับ สองจุด นู่นจุดหนึ่งนะ ทางเหนือฮ้องว่าแหน่งนะครับเนาะ แต่อีสานมันดางนะครับ จะมาให้ดูว่าป๋าติดบ่ติดครับ ใส่เมื่อตอน 8 โมง 9 โมงนะครับ น่าติดแล้วเนี่ย โอ้ ติดหลายครับ เดี๋ยวก็มาปลดเนาะ มือมี มือข้างเดียว เดี๋ยวผมจะไล่ดูนะครับ มีทั้งป๋า เอ้ย ป๋าแท้ ป๋าสลิดครับ โอ้ นี่ป๋าธรรมชาตินะครับ เป๋นป๋าตั๋วค่อนข้างจะใหญ่เนาะ อันนี้เป๋นป๋าสลิดนะครับ โอ้ หลายครับ หลาย เดี๋ยวไล่ดูกันนะครับเนาะ แล้วฝนมันตกครับ น้ำมันท่วม น้ำมันมาจากหลายตี้นะครับ มันบ่มีตี้ไป มันจะเป๋นคลองแถวรอบด้านของนานี่นะฮะ ค่อนข้างลำบากหน่อย เดี๋ยว โอ้ นะครับ ติดอยู่ครับ ติดอยู่ โอ้ โอเคนะครับเนี่ย มาอยู่นี่นะครับ อยู่ช่วงโควิดนี่ก็ เนี่ย ติดอยู่ครับ โอ้ หลายตั๋วหลายแต้มละ เดี๋ยวมาปลด ไล่ผ่อกั๋น โอ้ นี่ก็ติดนะครับ โอ้ ติดหลายตั๋วครับ ป๋าตั๋วใหญ่นะครับ เป๋นป๋า อันนี้เป๋นป๋าหมอเนาะ ป๋าสะเด็ดเนาะ โอ้ ติดหลายครับ ธรรมชาติ นี่ยังมีหางนกแบบนี้นะครับ เนี่ย มันตกอยู่หางนึ่งนะ ลมมันแฮงเนาะ เดี๋ยวผมว่าไปเข้าไปเก็บหางมันเก็บไว้เนาะ หายาก โอ้ ติดหลายครับ โอ้ ติดหลายครับนี่ โอ้ หลายตั๋วครับ น้ำก็ลึกอยู่นะฮะ ค่อนข้างที่จะลึกอยู่ ในนานี่ก็น้ำประมาณขานะครับ ตัวนี้ ธรรมชาติก็ยังมีเนาะ เปิ้นก็ยังเก็บที่นานี่ไว้นะครับ เจ้าของเปิ้นก็คือคนอื่นเจ้านะครับ เปิ้นก็มาไถวันนั้นละ วันนั้นผมก็มาดูเปิ้นไถรอบ แถวนี้ก็เป็นแหล่งทำมาหากินของผมนะครับ ก็เป็นที่มาของคนรู้จัก มันเป็นติดนาเนาะ นานี่ก็เป็นนาญาติพี่น้องกัน แต่วันนี้ก็เลย ลองมาดูล่ะ ว่ามันจะมีป๋านักบ่นักนะ แต่ผมว่ามันมีป๋านัก คนบ่ใค่หากันนะครับ วันนั้นมาใส่นี่รอบหนึ่งนะครับ แต่ผมได้ถ่ายไว้เนาะ หายไปหมดแล้วครับ หายไปทั้ง สงสัยป๋าติดหลายครับ ขโมยมาลักเอาไปเลย ทั้งตาข่าย รอบนี้เลยมาติดแมงวันแล้วก็มาเฝ้าเอา โอ้ นะครับ ตัวใหญ่ห่อ จนตาข่ายไปนะครับ ป๋าอยู่เนาะ พอกัน ตาข่ายมัน เบอร์มันน้อยนะครับ บ่แน่ใจว่ามันป๋าจะติด ต๋ามันถี่อะครับ ถ้าติดป๋าใหญ่ก็จะฟุกของละ เดี๋ยว ค่อนข้างไกลนะครับ บอกเนาะ ติดไว้แค่สองอันนะครับ โอ้ โอ้ เป็นป๋าสลิดนะครับเนี่ย นะครับ ป๋าสลิด โอ้ อ๋อ ป๋าหมอเหมือนกันนะ ป๋าสลิด ตัวใหญ่ครับ ติ้นแฮงอะ นึกว่าป๋าใหญ่เนาะ โอ้ เดี๋ยวผมจะไล่เก็บป๋า ดูหางนกนะครับ หางงามเนาะ ดี นี่ก็ติด ตกปูนหางนะครับ เจ้าผมมาเก็บไว้ โอ้ นี่ก็ติดนะครับเนี่ย โอ้ หลายตัวครับ หลายตัว ป๋ามันตื่นน้ำนะครับ น้ำมันออกทางนี้ นู่นน้ำทางลงนะครับ โอ้ โอ้ ติ้นแฮงเนาะ ป๋าสลิดครับ ยังไม่ได้ปลดเนาะ ใกล้สุดละ ป๋าสลากหรือป๋ากระดี เอา ไหลด่วน โอ้ มีหลายตัว โอ้ ได้หลายอยู่ครับ กล้องบ่ค่อยนิ่งเนาะ เดินลัดตรง นี่ก็ติดนะครับเนี่ย วันนี้ว่าจะดักอยู่นี่นะครับ เดี๋ยว นี่เป็นซากเปิ้นเนาะ เอา ผมไม่ได้มายุ่งอย่างเปิ้นเด้อ ยุ่งก็ยุ่งได้ครับ มีกะโค นี่หางนก โอ้ งาม ดูหน่อย เฮ้ย แบ่งกันยากนะครับ โดนพายุตก เดี๋ยวผมจะลงปลดป๋านะครับ มือบ่มีตี้กำกล้องละ เลี้ยงงัวเลี้ยงอย่างกั๋นนะครับ ข้างๆ นี่ เดี๋ยวจะลงปลดป๋าก่อน เนี่ย ผมก็ใส่ตั้งแต่นี่นะฮะ กับทางน้ำไหลลงปุ้นนะครับ ธรรมชาติครับ นกก็นักอยู่ เนี่ยครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะให้ลุ้นป๋านะครับ ฝนยังตกบ่หยุดเลย น่าจะได้หลายปอกิ๋นเนาะ มาอยู่ในเมืองเนี่ยครับ ยุคโควิดนี่ก็หาป๋ากิ๋นนะครับ ปลอดภัย บ่ต้องไปหาซื้อต๋ามห้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ครับ ครับ นะครับ เอาป๋าขึ้นไปไว้ปุ้นแล้วนะครับ ย้อนกลับมา เอาโทรศัพท์นะครับ มาถ่ายวิดีโอผ่อต่อ เอาหางนกด้วย ประดับบ้านดีกว่าเนาะ ถ้ามีลูกมันจะได้ต๋ายแล้วครับ ตกน้ำลมมันแฮงคืน รอบแรกก็ได้ป๋าอย่างหลายนะครับ มันมีป๋าตั๋วใหญ่ด้วยนะ ผมเห็น มีลูกคอกป๋าพร้อม แต่บ่ฮู้จะติดก่อครับ เดี๋ยวไปลุ้นป๋ากั๋น โอ้ ป๋าหลายครับตี้นี่ คนบ่ใค่หากั๋นเนาะ อาจจะหาก็ได้ครับ แต่เขาหาลักเอานะ ของผม เขาลักไปรอบนึงละ เดี๋ยว ทำมาหากิ๋นก็ยังมาลักกั๋นอยู่นะครับ เนี่ย ผ่านโคไปก่อน เดี๋ยว ค่อนข้างจะรกหน่อยครับตรงนี้ โอ้ ป๋าออกหลายครับ นี่นะครับ มาใจ๊ชีวิตอยู่ เป๋นมนุษย์เงินเดือนตี้นี่นะครับ มันก็ แรกๆ ก็ดีครับ พอเจอโควิดแล้วบ่ไหวเนาะครับ แย่ ไปในเมืองไปหากิ๋นก็กั๋วนะครับ ไปกาดก็กั๋ว มาหาแบบนี้สบายใจ๋ครับ อันนี้ผมดักกุ้งด้วยนี่ ใส่เหมือนกับตาข่ายตี้มันเป๋นร่มนะครับ เดี๋ยวดูป๋ากั๋น เจ้าของตี้นี่ผมก็ฮู้จักดีนะครับ หน่อมงหน่อไม้นี่ผมเอาไปกิ๋นได้หมดเลย โอ้ย ค่อนข้างจะทุลักทุเล มาลุ้นป๋านะครับ นี่รอบแรกนะครับเนี่ย ประมาณชั่วโมงนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงอะ ติดๆ ไว้นะครับ โอ้ ป๋าก็ค่อนข้างจะหลาย ตี้เป๋นๆ เฮาก็ไปขังไว้ก่อนนะครับ ผมมีตี้ขังไว้อยู่ตี้บ้านละ ส่วนตี้ต๋ายเดี๋ยวเฮาก็ทำกับข้าวกั๋นนิดนี่ แล้วก็อาจจะมันหลายเกิน เฮาก็แจกนะครับ ข้างบ้านของ บรรยากาศดีครับ บ่ฮ้อน ลมเย็นสบายครับ แต่เดี๋ยวก็ฝนลงนะครับ เดี๋ยวก็หยุด ตอนนี้เริ่มจะฟ้าโปร่งละนะฮะ ที่นี่นะครับ บ้านจัดสรรเขาค่อนข้างจะเยอะครับ แล้วก็ที่นาที่อย่างเนี้ย ส่วนใหญ่เจ้าของจะบ่ใค่อยู่นี่แล้วนะฮะ จะอยู่ต่างจังหวัดหมดละ ถามๆ ดูแล้วนะครับ เนี่ย อนาคตผมอาจจะขอเจ้าตี้เปิ้นเนาะ เพราะเปิ้นเป๋นญาติกั๋นกับคนฮู้จักนี่แหละครับ อาจจะมาทำอาชีพเสริมนะครับ หรือปลูกผักเลี้ยงป๋าเลี้ยงหยังก็ได้ครับ น้ำบ่แห้งนะครับตอนนี้ ถือโอกาสเลยครับวันนี้ คนบ้านนอกนะครับ มาอยู่ในเมืองก็ต้องแบบนี้นะครับ เฮาจะบ่ควรจะลืมนะครับ วิชาก๋านงานอาชีพของเฮา เฮาก็เฮียนฮู้มาค่อนข้างตี้จะทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ตี้ว่าทำหื้อมีความก้าวหน้าในอาชีพได้นะครับ แต่ส่วนนึ่งวิชาพวกนี้นะครับ เฮาก็ได้มาจากสมัยเฮาอยู่บ้านนอกละนะครับ แต่พอไปในวันนึ่งอะ วิชาใดวิชานึ่งตี้มันติดขัดอยู่นะครับ วิชาอื่นเฮาต้องงัดเอามาใจ๊ดำรงชีวิตต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ลงอีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตดู ป๋าออกครับ ตั๋วใหญ่ครับ โอ้โห น่าจะมีป๋าใหญ่นะครับ แต่ว่าตาข่ายผมมันต๋าน้อยเนาะ 5 เซน กับตัวสี่ นู่น 5 เซน อันนี้ 4 เซน ป๋าติดข้างนึ่งก็ขาดหมดนะครับ แต่ดีว่าลงทุนบ่หลายเนาะ ตาข่ายก็ตกอยู่ประมาณ 150 160 บาทนะครับ ก็ว่ากั๋น อาจจะลงได้สี่ห้าครั้ง หรืออาจจะได้เป๋น 10 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าได้อย่างนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะค่อยมาอัปเดตให้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวขอเอาป๋าไปเก็บก่อนนะครับ ป๋ามันต๋ายเนาะ ตี้ไปใส่แหน่งไว้เนาะ มันก็ อู้ นี่ได้นักเลยครับเด้อ ตั๋วใหญ่ๆ นั่นนะครับ อันนี้มันต๋าย ต๋ายนี่เดี๋ยวไข่นะครับ นี่จะปิ้งนะครับ ปิ้งกิ๋นแลงนี่แหละเนาะ ง่ายๆ ก็แล้วกั๋นนะครับ หมักเกลือไว้ละนะครับ ส่วนตี้มันบ่ต๋ายนะครับ ส่วนตี้มันบ่ต๋ายนี่ผมเอามาขังไว้ มีตี้ขังอยู่เด้อ เดี๋ยวเอาหื้อผ่อครับ นี่เตื้อกล้องก็บ่ใค่นิ่งเนาะ เพราะเฮาต้องเดิน แมงดาก็ไข่แล้วเด้อ นี่ ผ่อแมงดา เนี่ย ผมเอาไข่มาฟักไว้นี่ แต่มันไข่น้อยเนาะ ล้อมออก ออกไหนหมด ปล่อยมัน นี่ อันนี้ก็ขังไว้ จับได้ก็จะมาขังเนี่ยหลายร้อยแล้วนะผมว่านะ น่าจะประมาณ 200 ได้นะครับ ตั๋วใหญ่ๆ ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ครับ ปลาลิมก็มีนะครับ ปลาช่อนนะ เนี่ย ตั๋วใหญ่ๆ ครับ ปลาหมอพันธุ์ใหญ่ๆ เตรียมไว้นี่นะฮะ วันหน้าเดี๋ยวถ้าบ่ใจ้หน้าป๋าเฮาจะกิ๋นก็มาเอากิ๋นได้นะครับ ขึ้นมากิ๋นสบาย บ่ต้องไปหาเนาะ ครับ จะใดก็ลอง จะอัปเดตลงหื้อเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเยียะกิ๋นก่อนเนาะ แลงละ ก็คงบ่ป๊นเมนูป๋านะครับ